ไปดูมาตรการความปลอดภัยของที่ญี่ปุ่นกันหน่อยนะคะกับกรณีที่กรุงโตเกียวเกิดปรากฏการณ์หลุมยุบกลางถนนขึ้นนะคะตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นหลุมที่ยุบเนี่ยนะคะมันขยายวงกว้างมากขึ้นเลยทำให้ต้องมีการสั่งอพยพประชาชนบริเวณโดยรอบที่อยู่อาศัยในจุดที่มีหลุมยุบค่ะ เจ้าหน้าที่เมืองยาชิโอะในจังหวัดไซตามะของประเทศญี่ปุ่นสั่งอพยพประชาชน ห้า ครัวเรือนที่อาศัยใกล้กับหลุมยุบขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาค่ะหลังหลุมยุบขยายวงกว้างขึ้นตอนแรกปากหลุมมีความกว้างประมาณ สิบ เมตรลึก หก เมตรแต่ถนนทรุดตัวเพิ่มขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมาจนขณะนี้ปากหลุมกว้างถึง สี่สิบ เมตรบางจุดก็มีความลึกถึง สิบห้า เมตรแล้วด้วยนะคะสำหรับสาเหตุที่หลุมยุบขยายตัวอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าเป็นเพราะท่อระบายน้ำใต้ดินแตกจนทำให้น้ำรั่วออกมาแล้วกัดเซาะพื้นดินค่ะจนส่งผลทำให้พื้นทรุดอย่างต่อเนื่องจึงได้แนะนำให้ผู้ที่อาศัยในรัศมี ห้าสิบ เมตรจากหลุมยุบทำการอพยพหนีด้วยเช่นกันเพื่อความปลอดภัยในขณะที่ทางการเมืองยาชิโอะเรียกร้องให้ประชาชนประหยัดและรีไซเคิลน้ำใช้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในช่วงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำรั่วจากท่อระบายน้ำเพิ่มเติมเพราะอาจส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ค่ะส่วนปฏิบัติการค้นหารถบรรทุกคันหนึ่งที่ตกลงไปในหลุมยุบแห่งนี้พร้อมด้วยคนขับรถวัย เจ็ดสิบสี่ ปีซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามที่จะค้นหาและช่วยเหลือชายรายนี้มาโดยตลอดแต่ว่ายังหาตัวเขาไม่พบนะคะโดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทีมกู้ภัยของญี่ปุ่นได้สร้างทางลาดความยาว สามสิบ เมตรลงไปภายในหลุมยุบเสร็จสิ้นแล้วเพื่อทำการส่งเครื่องจักรขนาดใหญ่ลงไปในหลุมและพยายามให้เข้าถึงตัวคนขับให้ได้มากที่สุดแต่เนื่องจากว่าในหลุมมีน้ำที่รั่วจากท่อปริมาณมากประกอบกับมีฝนตกลงมาจึงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการระงับการปฏิบัติการเป็นการ